โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมอยู่กับการ์ดเกม Summoner Master ดังเดิมนะครับผมแล้วก็เป็น deck Knight Mage นะครับผมที่ผมเอามารีวิวแล้วกันนะครับผมก็เป็นตัวที่มีอยู่แล้วนะฮะก็จากจุดนี้ครับผมมีตัวใหม่ขึ้นมาเพิ่มนะครับผมเป็น โซปราโนนะครับผม Magic Knight นะครับผมเป็น Knight Mage ธาตุน้ำเลเวล3นั่นเองนะครับผม MP ค่าไล่4ค่าโจมตี2นั่นเองนะครับผมอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ Attack 12นะครับผม Defense 14 Speed 4นะครับผมแล้วก็มีท่ารวมร่างด้วยก็คือรวมร่างน้ำแค่ใบเดียวนะครับผมAttack จะกระเด้งเป็น 16 ไปเลยทีเดียวนะครับผมโจมตีได้ถึง 2 ครั้ง MP ค่าโจมตี 2 หน่วยเท่านั้นเองนะครับผม Ability ครับบอกว่าเข้ามาจากการไล่ปกตินะครับผมหรือจาก Mystic นะครับผมหรือจากธาตุน้ำนะครับผม seal 1ใบติด Freeze Curse นานเป็นเวลาถึง 3 turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขด้วยนะฮะผมบอกว่าใน deck ของเราเนี่ยต้องไม่มี Divine Knight นะครับผมเลเวล3นะครับผมใน deck ของเรานะครับผมจากจุดนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไปใส่ อังเดออฟโฮลิโซนะครับผมก็จะเป็น Divine Knight นะครับผมเลเวล3นะก็จากจุดนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถใส่อังเดโฮลิโซได้นะครับผมตามนั้นเลยมี ability ครับบอกว่า ในเงื่อนไขบอกว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขดังกล่าวนะครับผม ability จะบอกว่า Freeze Curse จากน้ำของเราเนี่ยของยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็มี skill ด้วยนะครับบอกว่า ร่ายฟรี Knight Mage ธาตุน้ำหนึ่งครับผมเลเวลไม่เกิน X นะครับผมที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้นะครับผม1ใบจากกองเรานะครับผม seal 1ใบ ติด Freeze Curse X turn นะครับผม X ก็คือ จำนวน Knight Mage นะครับผมธาตุน้ำในสนามเรานะครับผมจ่ายเพียง2 MP Interfere นะครับผมแล้วก็ ทำได้แค่ 2 ครั้งต่อเกมนะครับผมจากจุดนี้คือเป็นการยิง freeze และไล่ฟรีเพื่อนจากในกองนะครับผม คือ อยู่ๆก็กระชากเพื่อนออกมาจากกองเลยนะครับผมอันนี้ปิดจุดอ่อนในเรื่องของการที่แบบว่าจะต้องไล่ในมือแล้วในมือใช้เป็นตัวสู้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นตัวสู้แล้วจะทำยังไงบอร์ดก็จะพังนะครับผมจากจุดนี้คือโซปราโนมาอุดจุดบอดนั้นเลยครับกลายเป็นว่าขาดใครสามารถลากคนนั้นได้เลยนะครับผมดูดีมากครับผมสุดท้ายครับไปดูในเรื่องของตัว deck กันครับว่า เราโมอะไรใน deck เนาะแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่า deck นี้เป็น deck ที่ผมเคยทำออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมจะค่อนข้างข้ามไปอย่างว่องไวเลยแล้วกันนะครับผมนะตามนั้นครับผมสำหรับตัวแรกครับที่ผมเอาขึ้นปกนะครับแล้วก็เป็นใช้เป็นตัวบุกบ่อยเลยนะครับผมนั่นก็คือเลมูเรียวิสนะครับพอเรานะฮะเจ้าคนนี้ครับจะเป็นตัวตี2 time นะครับผมแล้วก็มี ability ตอนที่แบบเมื่อเข้าสู่ sub turn โจมตีเรามันจะเลือกได้ไม่เกิน 2 อย่างนะครับผมถ้าเลือกอย่างที่1นะครับผมการ์ดใบนี้บวก attack 2ตามจำนวน Knight Mage นะครับผมธาตุน้ำนะครับในสนามเรา1 turn นะครับผมแล้วก็ถ้าเลือกอันที่2ครับบอกว่ามี seal ที่ติด Freeze Curse นะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวก2และโจมตีข้ามยัง defense line ได้นั่นเองนะครับผมข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมจะเป็น choice เลือกประจำเลยนะครับผมเลือกอันที่3ครับบอกว่า seal 1ใบนะครับผม attack -2 defense -2นะครับผมนานเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมแล้วก็อันที่4ครับบอกว่า การ์ดใบนี้ป้องกัน Vextus 1 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่ sub turn โจมตีมันจะเลือกได้ทั้งหมด 4 อย่างนะครับผมแต่ให้เลือกแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะฮะตามนั้นเลยครับผมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เจอนะครับผม skill บอกว่าร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากมือ seal 1ใบนะครับผมติด Freeze Curse เมื่อมี Knight Mage ธาตุน้ำนะครับผมเลเวล3ในสนามเราจ่ายเพียง2 MP Interfere นั่นเองนะครับผมเป็นตัวโดดจ้ำเข้ามาได้ด้วยครับขัดเกมระหว่างทางได้นะฮะ โอเค ตัวถัดไปนะครับผม ใส่3ใบนะครับผมแอดดิซองนะครับผม Temple General นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เอามาไว้ support board นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ ability บอกว่า Knight Mage นะครับผมธาตุน้ำอื่นในสนามฝ่ายเรา attack บวก2 defense บวก2นะครับผมแล้วก็ ability ครับบอกว่าเมื่อ Knight Mage นะครับผม level 2ขึ้นไปฝ่ายเราโจมตีสำเร็จสามารถ remove seal ที่ติด Freeze Curse ได้นะครับผมจากจุดนี้ยิง freeze แล้วก็วิ่งไล่ตีกันไปเลยนะครับผมตามนั้นฮะ แล้วก็มี skill ครับบอกว่าไล่ฟรี Knight Mage 1ใบนะครับผมที่เป็นธาตุน้ำ1ใบในมือเรา seal 1ใบติด Freeze Curse นะครับจ่าย2 MP นะครับผมไม่ interfere นะครับผมจากจุดนี้ครับผมยิง freeze ไล่ฟรีได้นะครับผมก็เถื่อนๆเลยนะครับผม ต่อไปครับผมก็จะเป็น King นะครับผมอันนี้จะใส่ 2 หรือใส่ 3 ก็ได้นะครับผมแต่จากจุดนี้ผมคำนวณว่าตัวเกมมันค่อนข้างจะลากพวกกันเร็วแล้วนะครับผมในเรื่องของการใส่ตัว King เนี่ยเข้ามาเนี่ยผมก็จะใส่น้อยหน่อยเพราะ ability เขาบอกว่าเข้ามาสามารถนำ Knight Mage นะครับผม1ใบในมือเข้ามาในสนามจากนั้นจั่ว Mystic Card 1ใบนะครับผมใส่ไปแค่2ใบนะครับผมแล้วก็มี ability บอกว่า Quick Touch ด้วยนะครับผมถ้ามี Knight และ Mage อื่นในสนามเรานะครับผมมี skill ครับบอกว่า seal 1ใบติด Freeze Curse 2 turn เมื่อการ์ดใบนี้รวมร่างนะครับผมใส่2 MP นะครับผมก็ผมใส่ไปแค่2ใบครับผมตามนั้นเลย ต่อไปครับผมเป็นเอนชานะครับผมใส่เอนชามา4ใบนะครับผมเพราะคนนี้เข้ามาเนี่ย เป็นทั้งตัวตีนะครับผมแล้วก็ตัวหา mythic ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารวมร่างเนี่ยครับจะเป็น attack 13 ตี2 time แต่ถ้ารวมร่าง Knight กับ Mage นะครับเอ้ย Mage กับน้ำนะครับผม attack จะเป็น15โจมตีได้ถึง3 time กันเลยทีเดียวนะครับผมตอนเข้ามาครับเขาจะสามารถแสดง mythic ประเภท star นะครับผม1ใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมแล้วก็มี ability ต่อสู้ด้วยนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้ seal ที่ติดต่อสู้ด้วยเนี่ยครับติด Freeze Curse 1 turn นะครับผมยกเลิกโดย seal ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ability ถัดมาครับสุดท้ายครับบอกว่ามี Knight Mage ธาตุน้ำนะครับผมหรือชุด ผมจำไม่ได้อันนี้ราศีน้ำเนาะใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผม ในสนามเรานะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวก4และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับสูญเสียไม่ได้ครับเป็นตัวตีแบบ safe safe นะครับผมวิ่งชนไปนะครับผมต้องยกเลิกกันอย่างเดียวนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะแบบ ติด freeze แต่เนาะถ้าเทคไม่ได้สูญเสียนะครับผมแต่เทคมันสวนทางกันนะกลับกันนะครับผมต่อสู้ติด freeze ยกเลิกโดยเสียไม่ได้นะครับผมแต่ในกรณีที่แบบว่า โดนสูญเสียฝั่งตรงข้ามไม่ติด freeze แต่ว่าเราจะกันสวนอะไรประมาณนี้ครับเทคมันก็เลยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะแล้วก็เป็น Knight Mage นะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือน้องตัว search นะครับผม เข้ามาครับสามารถแสดง Knight Mage หนึ่งใบในมือเราจากนั้นเอา Knight Mage หนึ่งใบในธาตุน้ำนะครับในกองเราขึ้นมือจากนั้นมันถ่ายไปเลย1 turn นะครับสามารถจับไปรวมร่างได้เลยนะครับใน turn แรกนะประมาณนั้นฮะ แล้วก็ต่อไปครับผมซีลากูนนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับเอามาเป็นใบรองให้กับธาตุน้ำลบ MP ค่าโจมตีนั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยครับผม แล้วก็เป็นตัวที่ ใส่4ครับเพื่อเอามา search Knight นะครับผม เลเวล3นะครับผมซึ่งจริงๆต้องใส่4ใบครับแต่ของผมมีแค่ใบเดียวนะตามนี้ครับผมไปหาเจอแค่ใบเดียว ก็ตามนี้ครับผมมีเงื่อนไขนะครับตอนเข้ามาก็คือถ้าไม่มี มิดการ์ดซูเมนนะครับผมใน deck ของเรานะครับผมสามารถแสดง Knight สัญลักษณ์ธาตุน้ำนะครับผมในชุดGK เนาะไม่ใช่สิ ในชุด TA ป่ะครับผมกูหรือกลุ่ม10บวกนะครับที่เป็นเลเวล3 1ใบในกองเราขึ้นมือได้ก็คือเอาไว้ search พวก Knight เลเวล3นั่นเองนะครับผมนะจากจุดนี้ก็จะ search ตัวใหม่ได้นะครับผม search เจ้าตัว Knight แล้วก็ King ได้นะครับผมตามนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีอะไรที่ถัดมาครับว่าเมื่ออังเดเราต่อสู้นะครับผม seal ที่ต่อสู้ด้วยนะครับผมติด Freeze Curse นะฮะ หนึ่ง turn นะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อทรัพย์สูญเสียโดย Mystic ศูนย์ turn ไม่ได้นะครับผมตามนั้นเลย แล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่า name อังเดนะครับผมเลเวล3ของเรา Attack บวก4 MP ค่าโจมตีเท่ากับ 2 ป้องกัน Weak Touch และ Mystic MP ค่าไล่3ฝ่ายตรงข้ามยกเลิกไม่ได้ครับผม แล้วก็มี skill ครับบอกว่าไล่ฟรี Knight ธาตุน้ำนะครับผมเลเวล3 1ใบในมือเราจ่าย2 MP Interfere นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ใส่น้องเด็กปักดาบ 4 ใบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ แล้วก็จุดที่ เหลือช่องโหว่อีก 2 ใบสุดท้ายครับผมใส่เข้ามาเล่นคู่กับอังเดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเด็กปักดาบก็จะส่งผลให้แบบเต็มที่เลยนะครับผมให้กับอังเดปั๊มค่าพลังกันไปนะฮะ ก็อังเดครับผมมีท่าโจมตีที่ ถ้ารวมร่างนะครับผมถ้ารวมร่างขั้นที่ 1 ขั้นที่2เนี่ยมันจะ attack 15โจมตี 3 หน่วยนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น 17 MP 3 หน่วยนะครับในการสั่งตี แต่ถ้ามีเด็กปากดาบมันก็จะเหลือค่าโจมตีเพียง 2 หน่วยเท่านั้นนะครับผมตามนั้นเลย ability ตอนเข้ามาครับบอกว่านำ seal นะครับผมใบอื่นที่ไม่ได้รวมร่างนะครับผมไปได้ยิง defense line นะครับผมณจุดนี้ก็คือใครไม่รวมร่างทั้งของฝ่ายเราฝ่ายเขาลง defense line หมดเลยนะครับผมตามนั้นฮะ ability ครับบอกว่าแอนดิซองนะครับผมใบอื่นฝ่ายเรา attack บวก1 defense บวก2นะครับผม ability สุดท้ายครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีถ้ามีน้ำอื่นในสนาม สามารถให้ seal 1ใบติด Freeze Curse 1 turn นะครับผมเป็นเทคเมื่อโจมตีนะครับก็โหก็ จากจุดนี้ครับผมถ้ามีเจ้าแอดิซองโรเนลี่เนี่ยก็คือสปอร์เนี่ยมันจะปั๊มค่าพลัง 4 หน่วยต่อตัวให้กับอังเดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill สามารถไล่ฟรีในธาตุน้ำได้ด้วย จากจุดนี้ที่เป็นเลเวล3นะ ก็จะไล่อังเดได้นะครับผมคิงได้เทมเพิลได้นะครับผมแล้วก็จะตัวโซปราโนตัวใหม่ได้นะครับผมซึ่งทำเกมบอร์ดในเรื่องของการยิง freeze กันรัวๆหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบว่าตระกูล Knight Mage อย่างเช่นเลมูเรียครับประกาศสั่งตีหรือเอนชาสั่งตีนะครับผมก็จะเป็นตระกูล Knight Mage วิ่งตีไปนะครับตีสำเร็จไม่สำเร็จต้องสำเร็จเนาะถึงจะได้รีมูฟซิลฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้ครับผมนะรีมูฟซิลที่ติด Freeze Curse ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตามนั้นเลยฮะรูปเกมหลังจากที่ออกตัวใหม่มาเสริมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกเร็วขึ้นครับต้องบอกว่าเร็วขึ้นมากๆนะฮะ จุดนี้คือมันปิดจุดบอดตั้งแต่ว่ามือแรกป่วยอะไรเงี้ยครับมือแรกป่วยแต่ขอให้มีแบบโซปราโนหรือสามารถ search โซปราโนได้นะครับเกมก็จะสามารถ run ได้ง่ายเลยนะฮะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับผมใครสนใจ deck นี้ลองไปจัดเล่นได้นะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นแล้วสนุกมากนะครับเก่งค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมคงต้องลาไปก่อนแล้วกราบสวัสดีครับ